จากที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ มีนโยบายที่จะจัดระเบียบตลาดกิมหยงค่ะ วันนี้ก็ได้มีการลงพื้นที่แจ้งให้ผู้ค้าในพื้นที่ทราบนะคะว่าต้องเคลื่อนย้ายสิ่งของให้แล้วเสร็จภายใน 18 นาฬิกาของวันนี้ค่ะ วันนี้ที่ตลาดกิมหยง ถนนสุประสานรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ดร.กิติ เรืองเลิงกุลฤทธิ์ค่ะ ปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าเจ้าหน้าที่เทศกิจ เทศบาลนครหาดใหญ่ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ก็ได้มีการลงพื้นที่ไปแจ้งผู้จำหน่ายสินค้าหน้าตลาดกิมหยง ตั้งแต่บริเวณตั้งแต่ หน้าธนาคารกสิกรไทย ไปจนถึงสี่แยกตลาดกิมหยง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของถนนสุประสานรังสรรค์ระยะทาง 100 เมตร ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ โดยระบุให้เจ้าหน้าที่ขออภัยค่ะ โดยระบุให้พ่อค้าแม่ค้าขนย้ายอุปกรณ์สิ่งของรวมถึงสินค้าออกจากพื้นที่บริเวณนั้นนะคะ ตั้งแต่หน้าธนาคารกสิกรไทย ไปจนถึงสี่แยกตลาดกิมหยง ภายในวันนี้ค่ะ นั่นคือ 4 พฤศจิกายน ก่อนเวลา 18 นาฬิกานี้ในวันพรุ่งนี้ 9 นาฬิกาค่ะ ทางเจ้าที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่ จะลงพื้นที่ดำเนินการตรวจสอบอีกครั้ง หากมีผู้ใดฝ่าฝืนจะมีการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป ดร.กิตินะคะ ปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ระบุว่าตามที่เทศบาลนครหาดใหญ่ โดยพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพุทธศักราช 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม แจ้งให้ท่านออกจากพื้นที่ตั้งแต่ในพื้นที่ที่กล่าวไปนะคะนั่นคือตั้งแต่หน้าธนาคารกสิกรไทย ไปจนถึงสี่แยกตลาดกิมหยง ถนนสุประสานรังสรรค์ระยะทาง 100 เมตร ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะ โดยมีการแจ้งเตือนให้ร้านค้าทราบมาล่วงหน้าแล้วถึง 2 ครั้ง ทั้งนี้ทางเทศบาลนครหาดใหญ่จึงอาศัยอำนาจแห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพุทธศักราช 2535 ค่ะ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ขอให้ผู้จำหน่ายสินค้าดำเนินการขนย้ายอุปกรณ์สินค้า และบรรดาทรัพย์สิน และบริวารออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 4 พฤศจิกายน ก่อนเวลา 18 นาฬิกา ของวันนี้ หากมีใครฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้ ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยพนักงานเจ้าหน้าที่จะดำเนินการรื้อถอนและขนย้ายทรัพย์สิน รวมถึงดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเคร่งครัดต่อไปค่ะ